นะครับก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Pampers นะครับ Pampers เนี่ยครับก็จะเป็นผ้าอ้อม เอ้ย ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเกาะเหล็กนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นประมาณนี้เลย ก็เป็นเซต50เนาะชนกันนะครับ แล้วก็ตัวละครจะเป็นตัว 300 ส่วนตัวสั่งทำนะครับก็จะเติม 700 บาทนะครับ เป็นซื้อแยกนะ 700 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเช่าก็จะมีเหมือนกันเนาะแต่ผมไม่ได้เข้าเว็บให้ดูนะครับ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมฟาร์มนะครับก็จะมีเหมือนกัน เป็นตัวละคร craft นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก honey อะไรพวกนี้บัตร TC นะครับ สามารถเอามา craft ได้นะ วันนี้ผมจะเล่นเป็นชิงธงนะครับ เป็นกิจกรรมของประจำเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าก็จะมีแบบฟังก์ชันแบบเต็มระบบหน่อยนะครับ ตามปกเนาะ แต่ว่าก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมมาขำๆนะ อย่าซีเรียสกันนะครับ มันเป็น ผมก็ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้เข้าโพสต์แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไปแจมกิจกรรมเยอะนะ แค่ยิงรอบนอกนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ไปเจอกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟแล้วนะ แล้วก็ขอวิสาสะนะครับ ขอเล่น dev หน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ มันเป็นแนวเกาะเหล็กอะ แล้วมีพวกโคตรเยอะเลยแต่ละคนอะ ขอเปิดมองนะ ขอเปิดมอง ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมชิงธงอยู่นะครับ เห็นปะ ชิงธง ชิงธง ต้องเล่นข้างหลังวะ ตายเลย ผมไม่ได้เปิดล็อกนะ เปิดแค่มองเฉยๆนะครับ เกก็เกลียนแล้วแค่มองก็เกลียนแล้ว เกลียนชิบหายอะ โอ้มาตี้กันหมดเลยนี่หว่าเฮียไม่เหลือเลย
กูมีโนหนึ่งเว้ย ไม่ทิปเลยไม่ทิปเลยน้องรับตี้น้องรับตี้หมด
แล้วกูอยู่ที่ใครวะเนี่ย
รับตี้หมดโหลรับตี้ดิ
อ๋อผมอยู่ที่คนนั้นนะ ใช่ปะไอ้เหี้ยทำไมไม่เห็นบ้างตี้วะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้
ไอตี้ไม่ทิปเว้ย อีกสองคน
<laughs> นี่อย่างเกรียนอ่ะ
เฮ้ย ไอตี้หลบไหนทิปเว้ย
ไอ้ผมว่าผมไม่ตี้ดีกว่านะ มันมองไม่เห็นบ้างตี้นะครับ กูหาโปรอีกไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็น
แอดตี้ผมมี8 คนนะแอด
เท่ากันนะครับ เท่ากัน
เขาให้มีกัน5 คนด้วย
บอกตี้ดีกว่านะครับ ดีที่สุด ยังมีคนอยู่ตรงนี้ ตายไปแล้ว
ที่มา
ขอเปิดมองนะ ขอโทษนะครับ ขอโทษทุกคนจริงๆ ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ตั้งใจจริงแหละ แล้วกูใส่สุดด้วย บอกให้ ลายเนี้ย มองเห็นทุกอย่าง
โพสต์กว่านี้โหล
ใครจะด่าไม่เป็นไรนะ มาทำคลิป ฟินๆ แต่ว่าไม่ได้เปิดล็อกนะครับ ไม่ได้เปิดแบบพวกโปรแกรมโกง ยกเว้นมองอย่างเดียวเลย กูขอแค่มองอย่างเดียว แต่ก็แลกกับการที่ผมแหลกอะ โอเค กูปิดก็ได้ อาจจะดีขึ้น ครับ ขอมองสักรอบโอเค <laughs> เฮ้ย snipe อยากได้ snipe ชุดเดียวน่าจะดับเลยนะครับ กูว่าแหละชุดเดียวดับ กูเนี่ย นี่ snipe ผมเม็ดเดียวเลย กูดับเลย
โพสต์ก็เดี๋ยวไปตีกันที่อะไรอ่ะ
เอาสัก2กล่อง
มึงมาอยู่ที่กูดิ
ไป อยากเล่น snipe อ่ะ snipe แบบแป๊บเดียวผม รุ่นใหญ่จริงอ่ะ
มึงหันหลังมาทำไมวะไอ้เหี้ยมึงใช้สมองในการคิดดิ
โง่เหี้ยอะไรบอกให้หันหลัง
หันพ่อ
เรียบร้อยดิ
โอเค ไม่ได้เปิดมอง ที่จริงอ่ะถ้ามันจะมีตัวสั่งทำแบบเช่าด้วยนะครับ แต่ที่ผมบอกรายละเอียดไปอ่ะ แต่เหมือนเป็นกิจกรรมเขาก็เลยให้เล่นแค่เป็นตัวโคอี้นะครับ ครับ ผมเล่นธรรมดาเดี๋ยวแต่อยากเล่น snipe มากเลย เอา snipe มาให้ผมเล่นหน่อยได้ไหม ทีนี้น่าจะเป็นเซตแจกนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่มั่นใจ แต่ไม่ใช่โปรโมชั่นแน่ๆนะครับโปรโมชั่นจะเป็นอีกเซตหนึ่งนะ แต่ก็ดูนี่ไปผมมา2วันอะไม่ต้องห่วง ผมมองให้ชื่นใจหน่อย โอเค โล่มันแข็งจริงโล่แป๊บเดียวแบบ แตกยากมาก แชะแชะโอเคเอ้ยผมเห็น snipe เดี๋ยวเอา snipe
เขาไม่ให้ตั้งโลปิดเฮ้ยเขาไม่ให้ตั้งโลปิด
ผมเล่นไปอย่างนี้ด้วย
ไม่ให้ตั้งโลปิดนะครับ ตั้งโลปิดโดนแบนนะมึงอ่ะ
เจอแล้วตัวหนึ่ง
เขาห้ามตั้งเขาให้ตั้งไหนได้แต่อย่าเปลี่ยนนะ
โอ้โห แม่งชุดเดียวเลย เนี่ยทำไมกูกากจังวะ ไอ้นี่ขนาดแบบมีมองผมไม่ไหวแล้ววะคน ต้องแบบขั้นสุดแล้ววะ ครับ ครับ ยอมโดนด่าไว้มา กูขอเล่นหน่อยฮะ กูยังไม่ทันเดินเลย เฮียอ๋อข้างหลัง
ไอ้เหี้ย50เก่าหมดแล้วเนี่ยไม่มีเหี้ยเลย
กูยังไม่ทันเดินเลยให้กูเดินหน่อยได้ไหม สวยเราเกิดโพสนะครับ ไม่ได้เปิดล็อกนะถ้าเปิดล็อกจะอีกแบบนึงเลย ผมเปิดล็อกให้ดู เหี้ย เอากูเพชรเดียว อีกแล้ว ถ้าผมมีสไนผมไม่มาอยู่นี้หรอก
เพื่อนขอร้อง
มาไม่ไหวแล้วกูเต็มระบบเลย
เด็กดอยตัวดีเลยเฮีย
เต็มระบบแน่เจอกูแน่ ไม่ต้องเปิดลงเปิดล็อกแล้วเอ้ยไม่ต้องเปิดอันนี้นะครับ นี่ ใส่สุดด้วย รุ่นใหญ่ ไฟกระพริบ
พูดดิโอ้ หวยพูดไม่หยุดพูดอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
เปิดมองหน่อยก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โดนสไนยิง
กดแมสดิ
โอ้ล็อกไม่ช่วยกูเลยไม่ล็อกก็ได้ นี่ยิงฟรีสปอร์ต ยิงฟรีสปอร์ตโคตรเกลียดอะผมบอกเลยแบบคนที่ยิงฟรีอย่างเงี้ย ผมเกลียดมาก เกลียดแต่กูก็ทำ เหมือนพวกอันนี้มันจะเป็นระยะไกลนะครับเอ้ยระยะใกล้นะ เกลียดแต่กูก็ยิงอะ ต่อให้หมด
โอ้กูไม่เล่นเลยเหี้ยไม่มีของเล่นแล้ว
มาดิแล้วกูเปิดเต็มระบบ เต็มระบบ
เอสเหี้ยอะไรเนี่ย
พร้อมทุกอย่างบอกให้ แต่กูไล่ด้วย งานเนี้ย น่าเกลียดจังวะเหี้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งงว่ะพี่
มาดิ มันจะไม่ใช่สไนนะเมื่อกี้ วอลเต็มที่อ่ะมา กูเอาเต็มที่อ่ะมา
บ้านละปีบ้าน
กูเอาเต็มที่อ่ะมา <laughs> น่าเกลียดเกินน่าเกลียดเกินแต่กูชอบอย่างเงี้ยโกงชาวบ้านอ่ะ
มึงรีบรวมดิรวมก่อนเนี่ย
แต่ผมประมาณอีก5 นาทีผมค่อยเข้าไปนะครับ มัน10 นาทีอะ
รอเลย
ประมาณ10 นาทีเราค่อยไปธงนะครับ ครับมองซ้ายขวา
เดือดจริงวันนี้เดือดจริงเดือดจริง
โอเคสุดยอดไป เฮ้ยกูเจอ headshot Headshot headshot
ตัวไม่หยุดไม่รู้กูจะไปยังไงวะ
headshot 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 เราดักเกิดเนี่ยแหละดีสุดแล้วนะ
นั่นมึงก็ไม่ไหวหรอก
แบบรุ่นใหญ่เขาเล่นกัน
อุ้ยอุ้ย
มาเดี๋ยวมัน1-1โอเคบ้าบ้าบ้า
เอาเลยเอาเลย
โอ้แต่โลไม่ถึงมาก นี่ไง แล้วกูดัน
เฮ้ยมันเข้าโพสแล้วมันเข้าโพสแล้ว
ครับมาดิมาฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็โดนนะ เฮ้ย snipe เหรอ ไม่ใช่ snipe นะครับ อยากได้ snipe สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมจะเลิกเลย เลิกมองเลิกล็อกยอม ล็อกเหมือนเดิม อยากเกิด <laughs> ทุเรศชิบหายเลย ครับ มีคนอยู่แถวนี้ปะวะ ผมว่าผมวิ่งดีกว่านะครับ วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าปล่อยตรงนี้ดีกว่าเราเป็นรุ่นใหญ่ดีกว่านะครับ รุ่นใหญ่ให้คนกลัว ไป
มาโพสที่เร็ว
มันตั้งยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย โอเค แล้วกูเจอ
เอาออกนี้เนี่ยไปหาที่ไว้หาที่
โล่แข็งมากนะครับไม่ต้องกลัวเลยอะ
ไป
<laughs> ตาย
ดีครับดีครับดีครับ
เราอ้อมด่านนะครับ มาดิน่าเกลียดนะ น่าเกลียดนะว่า ไปโพสต์ดีสุดนะครับเดี๋ยวผมเป็นรุ่นใหญ่ให้ดู รุ่นใหญ่เขาเล่นกันยังไง ล็อกเต็มระบบ แต่ผมอาจจะไม่ได้เอาธงนะครับเพราะว่ามันน่าเกลียดอะนะ มีทั้งล็อก มีทั้งแบบ รุ่นใหญ่หมดอะ
กูโดนเนี่ยกูโดนเนี่ย ไม่อยู่
เป็นรุ่นใหญ่กูเป็นรุ่นโต อันนี้กำลังมานะครับ
เรียกมาโพสเร็วๆบอกของ ไอ้ทีแม่งโง่
มาดิ
เป็นน้อยเป็นนั้น มาเดี๋ยวกูเก็บหมดโค้ดเลยมา
รู้ไหมกลัวอะไรอย่างเลยกลัวสไน
ตั้งหลักเลยกูตั้งหลักเลย
เฮ้ยมันมาตั้งปิดครับมันตั้งรถปิดครับโดนแบนนะ โดนแบนนะโดนแบนนะโดนแบนนะ
มา ตายก็ตายใช่ไหม
ตั้งรถบังนะ เฮ้ยมันรวมหน้าโพส
มันขึ้นยังไงวะตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอเคขึ้นได้ละ
ไม่ใครบินอ่ะ
ใครบินอ่ะ
มา
เฮ้ยผมว่าเข้าข้างหลังดีสุดละ
โอ้ยยังไม่โง่ตาย
ว่ะ โอ้ตั้งไม่ติดไอ้เหี้ยเกือบตาย
ไม่หมดของเลย
จุดเดียว <laughs> จุดเดียว <laughs> อุ้ย
ดีครับ
ไม่ค่อย work ว่ะตรงเนี้ย โอ้โหโค้ดแม่งกดแบบ โคตรพ่อโคตรแม่อะ ผมว่าผมจะ ซื้อนี่แป๊บนึงนะครับ สิ่งที่เรียกว่าโล่ ผมว่าเขารอให้ผมรอนี่ดีกว่ารอเขาโถมกันแล้วเราค่อยเข้าทีหลังนะครับ5 นาทีแล้วเห็นไหม
เจมตีมาเก็บเจมเจมกดเจมเจม
ไม่กระพริบหน่อยไม่กระพริบหน่อย มาดิพร้อมเป็นมือที่3เว้ย จะมีคนขึ้นมานะครับเราก็พร้อม เป็นรุ่นใหญ่อยู่แล้วเฮ้ยชอบอ่ะยังมีล็อกอ่ะ มันชิวๆไง
ตีเต็มแล้วเฮ้ยตีเต็มแล้ว เอาพ่อ
มีใครบ้างมีใครบ้างไม่ได้รวมหน้า
หมดแล้ว
ไม่คือมึงรวมมาหลายที่
ไม่บวกกันละ มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ได้5 คนโหล
ขึ้นมามึงลงมาลงมาปุ๊บ
มาหน้าหัว
ตัวเดิมเลยเนี่ย
เพื่อนมึงเล่นหลายที่มึงน่าเกลียด
มาดิ พร้อมนะ
เข้ากูด้วย
เอาหาย
เล่นพ่อเล่นรวมกันเป็นสิบไม่ตาย
ไอ้เหี้ย มันไปตรงนู้นแบบไม่รู้ตัว
ไม่ได้รวมนี่เนี่ย
ผมลองไม่รวมแอปมาตายไม่เป็นโผล่มารวมผมไม่ใส่
เนี่ย
โดนยิงหลังนะไอ้หนุ่ม <laughs> อย่างเฮียเลยเฮ้ยโดนอะไรวะ พร้อมอ่ะ แต่เรามันโถมกันนะครับ มันจะนับกันแล้วนะ พร้อมยิงอยู่แล้ว กูพร้อมอยู่แล้วมาดิ ทุกเม็ด อ๋อไม่ใช่นะครับ ตาย ทุเรศจังวะเหี้ยเฮ้ย โอ้โหผมขอโทษ ขอโทษ ผมไม่น่ายิงเลย ผมน่าจะให้เขาโถมก่อนนะครับ เฮ้ย ผมไม่ยิงดีกว่า ผมไม่ยิงดีกว่า ปล่อยเขาไปนะครับ ปล่อยเขาไปโถมกันดีกว่า กูว่าและกำลังปรับเวลาเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา กูเล่นเหมือนคนเล่นเกมไม่เป็นอะตอนเนี้ย มา2 นาทีแล้วครับ ผมเป็นรุ่นใหญ่เลยนะ พร้อมละ ครับ หายตัว หายตัว เดี๋ยวไม่ได้ผมขอเช็คคลิปแป๊บ ผมจะเลิกหายตัวแล้ว ผมไม่ยิงหลังนะ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดขนาดนั้นนะ เอาไงดี ครับ
ไอ้บ้านตะปิงมันยิงหาพ่อ
มาตีมาพี่เฮ้ย มาดิหน้าโพสมาดิมาหน้าโพสดิ
อันนี้นี่กูโดนที่ได้ยิงอยู่เนี่ย
กำลังไปจะถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเกิดก็ไก่สัตว์
เกิดก็ไก่ เดี๋ยวเราโพสกันแล้ว ผมต้องยิงไอ้นี่ให้นะครับ โอเค โอเค โอ้งดิ แล้วก็โปรมา
มันเล่นแชมป์กันไหน
เอ้าแล้วสไนกูไปไหนอะ
เขามีธงเขาต้องแชมป์ดิ
เขาผิดบังเกอร์เนี่ย
สไนผมไปไหนวะ
มา เจเข้าเลยเจเข้าเลย
สไนผมไปไหนอะ เนี่ยมันเหลือ1 นาทีแล้วนะครับเราต้องรีบเข้าแล้ว เข้าแล้วกูไปแล้ว โอ้โห
โง่ได้ทำดี
เข้าดีกว่าอย่างงี้ไปแล้ว กูไปแล้วมาดิ กูปากดีใช่ปะ ระเบิดแฟช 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 ระเบิดแฟชเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนผมช่วยแล้ว เอาไงดีวะเข้าแบบ เข้าเลยดีกว่า20วิละไม่เป็นไร เฮ้ยผมลืมกดหายตัวออก โอ้โหยืดติดโล่ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับก็สามารถมาลองเล่นได้นะครับแต่ผมเป็นฟังก์ชัน dev นะไม่ได้เป็นโปรนะครับโอเคก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปได้ต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมเล่นแบบไม่ใช่ dev ให้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นชิงธงผมก็เลยแบบมันลานโล่งอ่ะมันไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคบ๊ายบายนะครับ